บทที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า เสียหม้อแต่ไม่เสียใจ กลับอเมริกาหรือ หงชางชิงน้ำตาไหลเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของเขาคือความตื่นเต้น ท้ายที่สุดเย่เฉินก็เต็มใจที่จะให้เขากลับไปสหรัฐอเมริกา ซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่ปลิดชีวิตตัวเองหรือจะกักขังตัวเอง ดังนั้นเขาจึงถามอย่างตื่นเต้น ฉันไปได้ใช่ไหม เมื่อเห็นท่าทางที่ตื่นเต้นของเขา เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างลับๆ แม้ว่าเขาจะไม่ถูกเลือกปฏิบัติในความเป็นจริงเย่เฉินก็ไม่ได้วางแผนที่จะฆ่าหงชางชิง เขาแค่เล่นกลกับซือเทียนฉี ยิ่งไปกว่านั้นเขามอบหม้อต้มยาให้แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจแต่เขาก็ยังเต็มใจที่จะเดิมพันและยอมรับความพ่ายแพ้ นอกจากนี้เขายังมีมิตรภาพส่วนตัวกับคุณยายของตัวเองด้วย หรือแม้ว่าหากเขาไม่รู้จักคุณยายและไม่ได้เป็นเพื่อนกับเธอ มันก็ไม่สมเหตุผลเลยสักนิดที่ตัวเองจะสังหาร หรือขังอีกฝ่ายไว้ในฟาร์มสุนัข ยิ่งกว่านั้นอยู่ในอเมริกาเหนือผู้เฒ่าผู้แก่ในลัทธิเต๋าคนนี้ก็มียศเป็นถึง หงเทียนซือ ในบรรดาชนชั้นสูงที่นั่น ขณะนี้ตัวเองก็กำลังต้องการกำลังคน ดังนั้นจะเป็นการดีหากสามารถใช้งานเขาเพื่อตัวเองได้ ดังนั้นเมื่อตัวเองถามหงชางชิงว่าเขาต้องการกลับไปสหรัฐอเมริกาหรือไม่มันก็เป็นเพียงการทดสอบเล็กๆ เขาเดาว่าหากหงชางชิงเป็นคนฉลาดจริงๆเขาจะไม่คว้าโอกาสที่จะกลับไปสหรัฐอเมริกาในเวลานี้ทันที ทันทีที่หงชางชิงพูดว่าฉันไปได้ใช่ไหม ในวินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกผิดและแทบอยากจะตาย เขาอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเองในใจ ให้ตายเถอะ ฉันมาตลอดทางนี่เพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพื่อตามหาเย่เฉินโดยหวังว่าจะได้รับยาครอบจักรวาลที่ทรงพลังเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของฉัน หรือขอความรู้จากเย่เฉินเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมวิธีที่มีประสิทธิภาพของการเล่นแร่แปรธาตุฉันจะมองหาโอกาสที่จะปรับแต่งยาที่ทรงพลังได้ยังไงเมื่อฉันกลับไป แต่ใครจะคิดว่าการมาขโมยไก่คราวนี้ข้าวเปลือกก็ยังไม่ได้หว่าน ไม่ใช่ว่าฉันไม่พบมันพบแต่ทำอะไรไม่ได้เท่านั้นยังไม่พอเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุก็ยังไม่ได้เรียนรู้ อีกทั้งยังมาเสียหม้อต้มยาของบรรพบุรุษให้เขาแทนอีกต่างหาก ถ้าฉันปล่อยไว้แบบนี้แล้วจากไป มันจะไม่เลวร้ายสำหรับฉันไปหน่อยเหรอ อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าพูดแบบนั้นเขาแค่ลังเลและทำอะไรไม่ได้และไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไม ในเวลานี้เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มนิ่งๆว่า เป็นไงบ้างอาจารย์หงแม้ว่าคุณจะให้หม้อต้มยานี้แก่ผมโดยสมัครใจก็ตาม แต่ผมไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณของใครๆหรอกนะ ทำไมไม่ให้ผมจัดเครื่องบินพิเศษเพื่อไปส่งคุณกลับอเมริกาในช่วงบ่ายนี้ และคุณควรบอกคุณยายของผมล่วงหน้าว่าคุณมีแผนอื่นจึงขอตัวกลับไปก่อน ดังนั้นคุณจึงไม่ได้รอพวกเขาอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ว่าเย่เฉินไม่ได้ลงโทษตัวเองแถมยังจะส่งเขากลับอเมริกาอีกด้วย จู่ๆหงชางชิงก็อยากจะบ้าตายและไม่อยากจากไปซะงั้น ดังนั้นเขาจึงได้แต่พูดอย่างขมขื่น อาจารย์เย่บอกตามตรงนะครับว่า ฉันกำลังจดจ่ออยู่กับการฝึกฝนบำเพ็ญตน ในอีกไม่กี่ปีที่จะถึงนี้ฉันก็คงต้องหันหลังให้ทางโลกแล้วก็บำเพ็ญตนตามหลักการไท่เจิ้งเต๋า ไม่เช่นนั้นมันคงจะเหี่ยวเฉาแน่ๆและฉันคงไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นอีกแล้ว ดังนั้นฉันจึง ดังนั้นฉันจึง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หงชางชิงก็ไม่กล้าแสดงเจตจำนงที่จะอยู่ในจินหลิงสักชั่วคราวออกไปก่อน เย่เฉินเห็นเขานิ่งเป็นเวลานานแต่ก็ไม่พูด ดังนั้นเขาจึงถามด้วยรอยยิ้ม คุณต้องการจะบอกว่าการกลับไปก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นคุณจึงวางแผนที่จะอยู่ที่จินหลิงต่ออีกสักระยะหนึ่งใช่ไหม เมื่อหงชางชิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็มีความสุขอย่างมากจึงตบต้นขาตัวเองโดยไม่รู้ตัว อาจารย์เย่คุณพูดถูก นี่คือสิ่งที่ฉันหมายถึง หลังจากพูดเขามองไปที่เย่เฉินอย่างใจจดใจจ่อรอคำสั่งของเขา เย่เฉินไม่ว่าอะไรในเวลานี้แต่ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าอาจารย์หงให้ผมลองทายดูว่าผมพูดถูกต้องไหม หงชางชิงรีบพูดว่าอาจารย์เย่เชิญท่านพูดครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดต่อ ผมคิดว่าจุดประสงค์ของการมาที่จินหลิงของคุณนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าการค้นหาว่าใครเป็นคนทำยาอายุวัฒนะ และยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจสองเม็ดนี้ และตอนนี้คุณทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณพบผู้ปรุงยาแล้วจุดประสงค์ของคุณการมาที่จินหลิงครั้งนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณบรรลุจุดประสงค์แล้วถูกต้องไหม แล้วคุณจะเอายังไงต่อไป บทที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ เมื่อได้ยินคำพูดที่ปฏิเสธไม่ได้ของเย่เฉิน หงชางชิงก็รู้สึกหดหู่ใจทั้งตัวตนกำลังสั่นริมฝีปากของเขาก็สั่น และฟันของเขาไม่สามารถห้ามให้สั่นได้ เพราะตอนนี้มันเริ่มชนกันในปากแล้ว หงชางชิงไม่ต้องการจากไปแต่เขาไม่รู้ว่าจะพูดกับเย่เฉินอย่างไรในตอนนี้ ท้ายที่สุดเขายังกลัวว่าหากเขาพูดออกไปถ้าจู่ๆเย่เฉินไม่เห็นด้วยและตัวเองก็จะไม่เสียใจหรอกเหรอ ในกรณีนั้นจะไม่เท่ากับว่าตัวเองฆ่าตัวตายอีกครั้ง แล้วมันจะไม่เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่หรอกเหรอ ในตอนนี้เย่เฉินเปลี่ยนหัวข้อทันที ยังไงก็ตามอาจารย์หงคุณอยู่ในแดนวิถีบูแปดดาวมานานแค่ไหนแล้ว หงชางชิงพูดด้วยความเคารพ เรียนอาจารย์เย่ เออฉันอยู่ในวิถีบูแปดดาวมาเป็นเวลาสิบหกปีแล้ว เย่เฉินถามด้วยความสงสัย แล้วปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ หงชางชิงกล่าวว่า ปีนี้ฉันอายุหกสิบสองครับ เย่เฉินกล่าวว่า งั้นก็แสดงว่าคุณได้กลายเป็นนักบู๊ระดับแปดดาวตั้งแต่อายุสี่สิบแล้วนี่ ดูเหมือนว่าความเร็วในการฝึกฝนของคุณจะดีมากเลยนะ หงชางชิงพูดแบบเย้ยหยันตัวเองและพูดว่า พูดตามความจริงแม้ว่าเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุในการปรุงยาของไท่เจิ้งเต่าจะเป็นเพียงผิวเผิน แต่โชคดีที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิธีการทางจิตของการฝึกฝนวิถีบูที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับสำนักส่วนใหญ่ที่ไม่มีแม้แต่วิธีการทางจิตที่สมบูรณ์ก็ถือว่าเราโดดเด่นกว่า ยิ่งไปกว่านั้นยังมีจุดเด่นบางอย่างในเทคนิคของการปรุงยาของเราในบรรดาบรรพบุรุษของเราครั้งหนึ่งเคยเป็นนักปรุงโอสถในระดับปรมาจารย์ ฉันไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีใดในการปรุงโอสถที่รักษาโรคแบบครอบจักรวาล ราวกับยาอายุวัฒนะ เมื่อคนธรรมดากินเข้าไปสามารถเสริมสร้างร่างกายและรักษาโรคได้ทั้งหมดและหากผู้คนที่ฝึกฝนวิถีบูกินมันก็สามารถปรับปรุงแดนวิถีบูของพวกเขาได้เช่นกัน แม้ว่าการทะลุทะลวงแดนจะมีจำกัด แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลย ตอนที่สืบทอดสำนักจากบรรพบุรุษมียานี้อยู่ห้าเม็ด แต่ฉันแจ้งว่ามีแค่สามเม็ดจริงๆแล้วฉันฟาดเองถึงสามเม็ดมันก็เหลืออีกสองเม็ดใช่ไหมล่ะ และอีกเม็ดถูกขายให้กับเศรษฐีคนหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตเขาเมื่อหลายปีก่อน และมันก็มีบทบาทจริงๆผลของยาคือช่วยรักษาโรคได้จากนั้นก็เหลืออยู่แค่เม็ดเดียวฉันก็เลยเอายาเม็ดนี้ให้กับคุณตาของคุณตอนที่ท่านป่วยหนัก แต่ไม่น่าเชื่อมันไม่ได้ผลเลยสักนิด เย่เฉินพยักหน้าเบาๆแม้ว่าตัวเองจะไม่เคยเห็นว่ายายืดอายุชนิดนี้คือชนิดใดที่หงชางชิงมี แต่เขาคาดเดาว่าผลของยานั้นจะต้องแย่กว่ายาบำรุงเลือดรักษาหัวใจของเขาเองมาก และยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าจะเปรียบเทียบกับยาอายุวัฒนะมันต้องแย่ยิ่งกว่ามากแน่ๆ ดังนั้นเขาจึงถามหงชางชิง อาจารย์หงคุณอยากจะภักดีต่อผมและอยากติดตามผมตั้งแต่วันนี้ไปหรือไม่ ถ้าคุณเต็มใจผมจะไม่ปฏิบัติต่อคุณอย่างเลวร้ายแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งนี้หงชางชิงก็พูดอย่างมีความสุขทันที ฉันนี่โคตรจะเต็มใจเลยแหละ ฉันเต็มใจนับหมื่นครับ หลังจากพูดจบเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นทันทีและพูดด้วยความเคารพ อาจารย์เย่ขอสวรรค์เป็นพยานฉันหงชางชิงอยากจะติดตามคุณและภักดีต่อคุณตลอดชีวิต และถ้ามีการทรยศใดๆเกิดขึ้นขอให้ถูกสายฟ้าฟาด ในเวลานี้หงชางชิงได้ตระหนักแล้วว่าเย่เฉินแข็งแกร่งกว่าตัวเขามาก และจากจุดนี้เพียงอย่างเดียวก็น่าติดตามแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเย่เฉินยังมียาอายุวัฒนะที่ทรงพลังกว่าอยู่ในตัวตนของเขา ซึ่งอาจมีประสิทธิภาพมากกว่ายาอายุวัฒนะที่ตัวเองปรุงถึงห้าเท่าหรือสิบเท่าด้วยซ้ำ ไม่เพียงเท่านั้นเย่เฉินยังเป็นหลานชายของตระกูลอันและภูมิหลังของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ดังนั้นไม่ว่าจะมองมุมไหนเย่เฉินก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้แข็งแกร่งที่ตัวเองพบเจอแล้วล่ะ หงชางชิงอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเอง ถ้าฉันอยากรับใช้ใครสักคนจริงๆฉันต้องรับใช้เจ้านายตัวจริงอย่างเย่เฉิน ด้วยมหาอำนาจเช่นนี้การทะลุทะลวงแดนวิถีบูของฉันคงจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เมื่อเห็นทัศนคติที่เคร่งขรึมของเขา เย่เฉินก็ผงกหัวเล็กน้อยพลางพูดอย่างใจเย็น ในเมื่อคุณเต็มใจคุณก็อยู่ที่จินหลิงต่อไปเพื่อรอฟังคำสั่งของผม หงชางชิงคุกเข่าลงบนพื้นและพูดอย่างตื่นเต้น ผู้น้อยหงชางชิงจะทำตามอาจารย์เย่ทุกอย่างครับ เย่เฉินพยักหน้ายิ้มพลางหยิบยาเม็ดบำรุงเลือดรักษาหัวใจออกมาจากกระเป๋า แล้วยื่นให้เขาและพูดเบาๆว่า คุณกินยานี้แล้วกลับไปยังสถานที่พักชั่วคราวของคุณก่อน จากนั้นจงปรับแต่งเส้นลมปราณเพื่อรับพลังของมัน และในขั้นตอนต่อมายาเม็ดนี้จะสามารถช่วยให้คุณทะลวงแดนวิถีบูสู่แดนเทพ คุณจะเป็นยอดฝีมือในระดับแดนเทพขั้นต้นได้อย่างแน่นอน